มูรินโญ่และก็สโมสรเรอัลมาดริดครับต่อกันที่สโมสรบาร์เซโลนาคู่ปรับของมาดริดกันบ้างครับกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอล่านั้นก็ออกมาแสดงความยินดีกับลูกทีมคนเก่งนั่นก็คือลิโอเนลเมสซี่ครับหลังจากที่เมสซี่นั้นได้รับเลือกให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี 2010 ครับ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับผู้จัดการทีมบาร์เซโลนาจากฝูงศึกลาลิกาสเปนครับก็ออกมาแถลงข่าวล่าสุดแสดงความยินดีกับลูกทีมคนสำคัญนั่นก็คือลิโอเนลเมสซี่กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาครับหลังจากที่เมสซี่นั้นได้รับเลือกให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมรางวัลฟีฟ่าบอลลองดอร์ครับซึ่งก็เป็นปีแรกที่มีการควบรวม 2 รางวัลก็คือฟีฟ่า
Por mucho que nos guste o deje de gustar quien ha ganado, deja de ganar.
แล้วก็บอล ลองดอร์นักเตะ ยอดเยี่ยมของยุโรป ภายใต้ชื่อ
Incluso yo pensando en todos mis hijos.
เดียวกันครับ โดยเมสซี่นั้นได้รับ คะแนนเสียง
Que ha ganado tanto Xavi con eso, por supuesto.
22.65% ครับเอาชนะเพื่อน ร่วมทีมบาร์เซโลนา
Pero al final la gente ha decidido
นั่นก็คืออันเดส อิเนสตาที่ได้อันดับ 2 และก็ชาบี้
que sea así.
เอ นันเดสที่ได้อันดับ
Pues ya está,
3 ครับ
no creo que le
ซึ่งทั้ง สองคนนั้นก็เป็นนักเตะทีมชาติสเปนชุดแชมป์ ฟุตบอลโลกปี
más respuesta.
2010 ที่ผ่านมาครับโดยกวาร์ดิโอล่าบอกว่าไม่ว่าใครจะได้ครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นนักเตะของบาร์เซโลนาทั้งนั้นก็ทำให้เขานั้นภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งซึ่งตัวเขานั้นก็มองว่าเมสซี่เหมาะสมแล้วครับที่จะเป็นนักเตะยอดเยี่ยมฟีฟ่าบอลลองดอร์ประจำปี 2010 ครับหลังจากที่เมสซี่นั้นเป็น ดาวซัลโวสูงสุด
I crec que era una festa
ของยุโรปฤดูกาลที่ แล้วยิง ไปถึง
espectacular, base de tota Espanya, de tot el món,
34 ประ ตู และก็ช่วยให้บาร์เซโลนานั้น
un reconeixement a tot el futbol espanyol, a tot, i set jugadors
ป้องกันแชมป์ลาลิกา สเปนเอาไว้ได้อีก1 สมัยครับ
de
ส่วนบรรยากาศที่แคว้นเวสต์เบงกอลในประเทศอินเดียครับชาวอินเดียที่นั่นก็ร่วมฉลองให้กับลิโอเนลเมสซี่เช่นเดียวกันครับหลังจากที่เมสซี่นั้นได้เป็นนักเตะคนที่ 10 ของโลกที่คว้าตำแหน่งนักเตะแห่งปีมาครองได้ 2 สมัย แล้วก็เป็นนักเตะคนแรกต่อจากมาโกแฟนบาสเทนที่ได้ครองรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของยุโรป 2 สมัยติดต่อกันครับโดยชาวอินเดียโดยเฉพาะเด็กๆครับก็โบกธงชาติอาร์เจนตินาและก็ตัดเค้กที่เป็นรูปหน้าของเมสซี่เป็นการร่วมเฉลิมฉลองกันที่รัฐเวสต์เบงกอลของอินเดียด้วยครับ